กุยเนี่ยมีความสามารถในการตีเหล็กเพราะว่าชาวกุยกลุ่มชาวกุยกลุ่มเดียวที่สามารถรู้ว่าเหล็กอยู่ที่บ่อตรงไหนแล้วก็ไปขุดบ่อขึ้นมาแล้วก็ได้เหล็กขึ้นมาด้วยแล้วก็เอามาหลอมเป็นดาบเป็นธนูเป็นอาวุธเป็นอะไรต่างๆอย่างนี้นะคะแล้วทีนี้ก็ชาวกุยเนี่ยมีความพิเศษก็คือบังคับช้างได้สามารถสั่งช้างให้ทำงานอะไรได้ต่างๆแล้วตอนนี้พวกหินที่เป็นก้อนใหญ่ๆในแถวปราสาทเนี่ยก็มาจากชาวกุยของเราที่ได้สั่งให้ช้างทำฉะนั้นก็เป็นฝีมือของบรรพบุรุษของเรานะคะคุณแม่คะทีนี้หนูก็เลยมีความตั้งใจกับพระอาจารย์กิติศักดิ์ว่าถ้างานนี้ของเราเนี่ยหนูเขียนว่าการศึกษาความเชื่อและพิธีกรรมแกลมอของชาวไทยกุยบ้านแจงแวนอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์ บ้านหมอนไม้พัฒนาใช่ไหมค่ะนั่นแหละท่านี้หนูก็เลยพูดกับพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์ถ้าเราสามารถได้ความรู้ตรงนี้ได้นะเราจะขออนุญาตนำภาพของคุณแม่ทั้งหลายน่ะไว้ในหนังสือของเราด้วยอันนี้ถือว่าหนูขออนุญาตแล้วนะคะทุกท่านก็จะมีชื่อนามสกุลแล้วก็มีภาพอยู่ในหนังสือของพวกเราแล้วก็หนังสือของเราเนี่ยจะมีประโยชน์ยังไงคะเวลาองค์การบริหารส่วนตำบลเขาจะมาพัฒนาบ้านหม่อนไหมเวลาเขาจะมีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเข้ามาซื้อพื้นที่แถวนี้ให้เป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเวลานักท่องเที่ยวจะเข้ามาปุ๊บเขาจะถามว่าที่นี่มีเอกสารไหม ถ้าที่นี่ไม่มีเอกสารอย่างเช่นถ้าที่นี่ไม่เคยเขียนเรื่องวัฒนธรรมที่นี่เอาไว้ไม่เคยเขียนภาษากุยไม่เคยมีคนแต่งชุดกุยสวยๆแล้วก็มาถ่ายรูปแล้วเอาลงปกลงหนังสือเอาไว้ให้เป็นหนังสือของหมู่บ้านเนี่ยเวลาเขาจะมาพัฒนาพื้นที่บ้านเรามันก็จะมีปัญหาองค์การบริหารส่วนตำบลก็จะบอกว่าจะพัฒนาอะไรไม่มีอะไรดอกก็กุยกุยบ้านๆทำแต่นา เอามีแต่ผัวมีแต่ลูกเลี้ยงแต่หมอนเลี้ยงแต่ไหมนั่นแหละเนี่ยเพราะว่าองค์การบริหารส่วนตำบลเขาก็ไม่รู้ว่าพวกเรามีอะไรดีใช่ไหมคะคุณแม่คะฉะนั้นนะ หนังสือเล่มนี้น่าจะเป็นมิติหนึ่งนะคะที่เราสามารถหนูจะเอาภาพแต่ละตัวเนี่ยลงหนังสือแล้วก็ชื่อว่าเขาชื่ออะไรเป็นของกุยที่เป็นคนทำเองแล้วก็ใส่ชื่อนามสกุลของคนทอด้วยนะคะขออนุญาตแล้วก็คุณแม่ก็จะได้มาถ่ายรูปกับไหมของตัวเองด้วยนะคะแต่ที่จริงวันนี้อยากจะมาพบกับอาจารย์ด้วยเพราะว่า keyword หลักใหญ่ของเราก็คือว่าหนูอยากจะรู้ว่าไอ้สัญลักษณ์เวลามีม้ามีช้างมีคล้องมีธนูมีดาบมีมงมี อะไรนะมีเรือมีไม้พายที่เวลาอยู่ในพิธีกรรมแกลมอน่ะทำไมถึงมีสัญลักษณ์เหล่านี้อยู่ในพิธีกรรมแกลมอ